นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการเป็นพลเมืองดีด้วยดอนสำราญโมเดล 1. ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมที่นำเสนอ การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน สถานศึกษาและสถานประกอบการต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่พลเมืองดี การเป็นพลเมืองดีหมายถึงการมีน้ำใจ มีความเอื้ออาทร ต้องทำงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ สถานศึกษาสามารถสอนให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ เคารพความเสมอภาค สิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ทุกสังคมล้วนปรารถนาให้ประชาชนเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ ทำแต่สิ่งที่ดี และมีประโยชน์ต่อสังคมด้วยกันทั้งสิ้น แต่การจะทำให้ทุกคนเป็นพลเมืองที่ดีได้นั้น ล้วนต้องอาศัยกระบวนการอบรมบ่มเพาะที่เหมาะสมตั้งแต่แรกเริ่มจากครอบครัวและที่สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งก็คือโรงเรียน ดังนั้นในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการเป็นพลเมืองดี ด้วยดอนสำราญโมเดล จะทำให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ เคารพความเสมอภาค สิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม อีกทั้งยังเป็นการบ่มเพาะพลเมืองดีสู่สังคม เพราะเมื่อนักเรียนเข้ามาในโรงเรียนก็เปรียบเสมือนนักเรียนได้เรียนรู้การปรับตัว และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมที่กว้างกว่าครอบครัวของตน สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้และซึมซับจากสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิต จากการศึกษาปัญหาและความสำคัญของการเป็นพลเมืองที่ดี จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการเป็นพลเมืองดี ที่มีส่วนสำคัญในการจัดบรรยากาศของโรงเรียน ห้องเรียน รวมทั้งรูปแบบการเรียนรู้ที่เอื้อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการสร้างนักเรียนและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดี ผ่านกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตย รับฟังและเคารพเสียงของทุกคนมากขึ้น มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันบนพื้นฐานของความเคารพ และมีเหตุผล โดยครูสามารถปลูกฝังสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการเป็นพลเมืองดีเหล่านี้ให้แก่นักเรียนได้อย่างสม่ำเสมอ ทำให้เด็กนักเรียนและเยาวชนทุกคนมีรากฐานของการเป็นพลเมืองที่ดี และสามารถปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอันกว้างใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์ จุดประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ เคารพความเสมอภาค เคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ด้วยดอนสำราญโมเดล 2. เพื่อพัฒนาและปลูกฝังพื้นฐานของการเป็นพลเมืองดีให้แก่นักเรียน ทำให้เด็กนักเรียนและเยาวชนทุกคนมีรากฐานของการเป็นพลเมืองที่ดี และสามารถปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอันกว้างใหญ่ขึ้นให้มีคุณภาพ มีทักษะชีวิตที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนร้อยละ 100 เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ เคารพความเสมอภาค สิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม 2. นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนา ดูแล แก้ไข และช่วยเหลือ มีพื้นฐานของการเป็นพลเมืองดี ทำให้เด็กนักเรียนและเยาวชนทุกคนมีรากฐานของการเป็นพลเมืองที่ดี และสามารถปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอันกว้างใหญ่ขึ้นให้มีคุณภาพ มีทักษะชีวิตที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข กระบวนการผลิตนวัตกรรม ดอนสำราญโมเดล ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม เป็นรูปแบบที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ควบคู่กับการเป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณธรรม โดยมีกระบวนการผลิตนวัตกรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ PDCA ดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan การวางแผน D คือ Data and Information การนำข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมาศึกษา วิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหาและผลกระทบที่ส่งผลต่อการเรียนของผู้เรียน O คือ Organization เป้าหมายของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนสำราญ การทำความเข้าใจกับปัญหาและความต้องการร่วมกัน โดยมีเป้าหมายคุณลักษณะของผู้เรียน CCPR ดังนี้ 1. การคิดวิเคราะห์ 2. การคิดสร้างสรรค์ 3. การคิดผลิตภาพ 4. การคิดรับผิดชอบ N คือ New Plan การวางแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning การจัดกิจกรรมที่กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดผลิตภาพ และคิดรับผิดชอบ และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญในการพัฒนาคือ นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความเป็นพลเมืองที่ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งวางแผนกำหนดการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบูรณาการกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับโครงการกิจกรรมดังนี้ โครงการจิตศึกษาพัฒนาชีวิต มุ่งให้นักเรียนได้ฝึกฝนตนเอง พัฒนาจิตใจให้นักเรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ฝึกการปฏิบัติให้นักเรียนปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ยิ้มใส ไหว้สวย สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน ฝึกสมาธิ พัฒนาจิต สร้างปัญญาให้แก่ผู้เรียน 2. โครงการพุทธศาสนิกชน คนดีศรีดอนสำราญ มุ่งปลูกฝังจิตสำนึกในการทำความดี สร้างผู้เรียนให้เป็นคนมีจิตสาธารณะ มีจิตอาสา มีค่านิยมที่ดีงาม มีระเบียบวินัย เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สร้างต้นกล้าความดี โรงเรียนบ้านดอนสำราญ จัดเป็นกิจกรรมย่อย 4 กิจกรรม คือ กิจกรรมวันพระ วันพุธ โรงเรียนบ้านดอนสำราญดำเนินการจัดกิจกรรม การทำบุญ ตักบาตร ฟังพระเทศน์ในทุกวันพระ เพื่อฝึกให้นักเรียนได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนบ้านดอนสำราญจัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด โทษของยาเสพติด การปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากยาเสพติด จัดมุมความรู้ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โรงเรียนบ้านดอนสำราญ จัดกิจกรรมเพื่อฝึกให้ผู้เรียนเป็นผู้มีจิตอาสา และประสานความร่วมมือกับวัด ชุมชน และผู้นำท้องถิ่นในการบำเพ็ญประโยชน์ การคัดแยกขยะ การปลูกป่าชายเลน การทำความสะอาดวัด กิจกรรมต้นไม้แห่งความดี ครูและนักเรียนร่วมกันจัดบอร์ดบอกความดีของตนเอง ในหัวข้อความดีของฉัน เพื่อให้นักเรียนสะท้อนและคิดถึงการทำความดีที่ผ่านมาของตนเอง ผ่านต้นไม้แห่งความดี นอกจากนี้ยังนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมคำสอน รวมถึงพุทธศาสนสุภาษิต มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน S คือ Situation การจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ให้กระตุ้นและส่งเสริมทักษะการคิด ทั้งทางด้านกายภาพ ทางสมอง และทางอารมณ์ของผู้เรียน A คือ Associated การมีส่วนร่วมและบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ ร่วมสร้างผู้นำ ผู้ตามในสถานการณ์ต่างๆ พร้อมทั้งกระบวนการทำงานในรูปแบบการทำงานเป็นทีม เพื่อส่งเสริมการเห็นคุณค่าในตนเอง ยอมรับในศักยภาพของแต่ละบุคคล มีพลังในการร่วมคิด ร่วมทำ เคารพในตนเองและผู้อื่น ขั้นที่ 2 ดูการปฏิบัติตามแผน M คือ Measure ปัจจัยสู่ความสำเร็จ บวร ประสานใจ สร้างคุณธรรม กลไกสำคัญของการขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ร่วมเป็นเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นแหล่งปลูกฝังและบ่มเพาะความรู้ที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้บ้าน วัด และโรงเรียนเป็นองค์กรหลักแห่งการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในชุมชนร่วมกันอย่างยั่งยืน R คือ Render พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ความรู้คู่คุณธรรม การลงมือปฏิบัติด้วยกระบวนการ CCPR 1. จัดสภาพแวดล้อมและกิจกรรมกระตุ้นการคิดวิเคราะห์ 2. ส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดมุมมองใหม่ เกิดทักษะการคิดใหม่ 3. จัดกิจกรรมให้เกิดการผลิตหรือการสร้างผลงาน 4. กระตุ้นความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ขั้นที่ 3 เช็ค การตรวจสอบ A คือ Assessment การวัดและการประเมินผล มุ่งให้เกิดผลงานจากการคิดและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนโดยครูผู้สอน เพื่อลดการวัดและประเมินผลที่มีการแข่งขันมากเกินไป ที่อาจทำให้นักเรียนเครียดและเป็นอุปสรรคต่อการเกิดความคิดสร้างสรรค์ ขั้นที่ 4 Action การปรับปรุงการดำเนินงาน N คือ New Normal วิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามโครงงานคุณธรรม นำเสนอต่อผู้บริหาร ซึ่งจะนำไปสู่การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการเป็นพลเมืองดี ด้วยดอนสำราญโมเดล จนเกิดเป็นดอนสำราญวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมอย่างยั่งยืน